บ้านเลขที่ก็สวย
ค่ะ
เลขสวย
จ้ะ
โอ้กี่งวดแล้วครับที่มา
อ่า
ที่แม่วิลาวันให้จริงๆกี่งวดแล้ว
ก็หลายงวดอยู่
หลายงวดแต่งวดติดติดๆกันแปดงวด
จ้ะ จ้ะ
แปดงวดติดติดกัน
ติดกันแปดงวด
นะครับ โอเคครับ
เป็ด
แปดงวด
แต่ร่างไม่เคยถูก แต่ปู่เขาถูกบ่อย ร่างถูกอยู่
ดูถูก
ถูก
3 งวด
สามงวด แต่ว่าก็ให้ตรงๆเลย
ก็ ก็ถูก 8 งวดนั่นแหละ แต่ถูกน้อย
อืม
ถูก ถูกงวดแรกเกือบ 200 100 กว่าบาท
ครับ
อืม
ครับ
ที่เขาบอก
อืม
อ๋อ
งวด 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 2 งวด 2 ก็ถูก 70-80 บาท งวด 3 ก็ถูก
อืม เขาเขามาบอกยังไงตอนนั้นเขามาสื่อยังไงนะ
เขา เขาบอกเลขเลย เขาซิบหูเลยเขากระซิบ
กระซิบหูโอ้มากระซิบเลย
เขาบอกเลย
กระซิบข้างหูเลย
เขาบอกตัวเลขเลย
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะให้รวย แต่
อืม
แต่ร่างนี้อาจจะมีกรรมอะไรบังไม่รู้เหมือนกัน
บังไว้อ๋อมีกำบัง
อืม
มี มี มีผู้หญิงคนหนึ่งเขา เขามา เขาบอกเขาขัดไว้อะ เขาบอกว่าจะให้
อืม
จะให้ร่างนี้ลำบากอยู่แบบนี้แหละ
อืม
อืม
ครับ
ไม่ ไม่ให้ ไม่ให้ใครบอกเลข ไม่ให้ใครอะไร
อืม
เขาขัดไว้ อือ
ครับ
ก็เลยเงียบไปเลย เดี๋ยวนี้เริ่มก็เงียบ
อืม ร่างนี้ถูกมาทั้งหมด 3 งวด 3 งวดซื้อตัวเอง
ถือ ถูกทั้ง 8 งวดนั่นแหละแต่แต่ที่
ตั้งแปดงวด
3 งวดนั้นถูกเยอะหน่อย
อ๋
อ๋
แต่
อ๋อไอ้ที่ถูกเยอะ
อ
อ
ถูกมา
ค่ะ
8 งวด
จ้ะ
ครับ
3 งวดถูกเยอะหน่อย
ไอ้ที่ห้าบาทไม่พูดถึงใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ
ถูกห้าบาทไม่พูดถึง
แต่ ก็ถูก 20
อ่า
บ้าง 10 บาทบ้าง อย่างงี้นะ
อ่า
เยอะสุดถูกอะไรเยอะสุดอ่ะ
ก็ 100 170 180
อ๋อ
ที่งวดแรกอะที่
อันนี้ถือเยอะแล้วอ๋อ
ค่ะ <laughs> ก็ไม่กล้าเนาะ เพราะว่าก็มันไม่เชื่อมั่นว่ามันจะตรงไหม อย่างงี้
อืม
ว่าแม่เขาไปบอกตรงไหม ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นแม่วิลาวัลย์ แต่ปู่บอกว่าแม่วิลาวัลย์
งวดนี้
อ๋อ
แต่
บอกบางอย่างกระซิบมีมีกระซิบบางอย่างงวดนี้
ค่ะ
มีไหม
ค่ะ
กระซิบบางอย่างงวดนี้
มี
มีกระซิบบางไหมงวดนี้
ไม่มีกระซิบเลยงวดนี้ยัง
ไม่มีกระซิบเลย
ได้ชอบตัวไหนอ่ะงวดนี้
ยัง ยังไม่มีชอบ ที่ธูป
เลขทูปชอบไหมงวดนี้
ก็สวยอยู่ ก็แล้วแต่
อ๋อแต่คิด
ทุกคนจะพิจารณาเอา
ครับ
อืม
ตรงกับบ้านเลขที่ด้วยน่าจะ
ตรงกับบ้านเลขที่ด้วยนะเลขทูปงวด
ครับ
แน่อืม
จ้ะ ก็
เก้าสองเก้า
ชอบไหมเก้าสอง
เป็นแนวทาง ชอบ ชอบ
เก้าสองเก้า
เก้าสองอ่ะเก้าสองเก้า
สองเก้า
เลขสวย ก็เอาไปเสี่ยงดู
ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะพา FC ไปตามเลขแม่วิลาวันนะครับ แม่วิลาวันตรงนี้ทำศาลให้ท่านใหม่แล้วครับ แม่วิลาวันที่ไปที่มาก็คือ เกิดจากความฝันหรือว่าปู่ที่ว่าว่าแม่วิลาวันอยากมาอยู่ที่นี่นะครับ ก็เลยทำศาลให้นะครับ แต่ก่อนเลขก็จะเข้าบ้านเลขที่บ้างเข้าบ่อยนะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสดีนะครับ จะให้พี่พิกุลนะครับมาจุดขอเลขแม่วิลาวันให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ งวดนี้น่าจะเป็นงวดแรกที่จะขอจริง ๆ จังๆนะครับ เพื่อฝาก FC นะครับอ่ะนี่สารแม่ละวันที่เห็นไหมครับ FC นะครับ ที่มองเห็นสีน้ำเงินนะครับ สีฟ้านะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะให้ไปขอสารแม่วิลาวันนะครับ แม่พากันไปไหนนี่ไปไหนไปเอาเลขบ่
ไปตำหนักแม่วิไล
ธรรมะแม่วิลาวัน ไปยังไปเอาเลขบ่
ไปขอโชคขอลาภ
ไป ไปขอโชคขอลาบเดี๋ยวจะไปด้วย โอ้ไปขอโชคขอลาบด้วยนี่เอาลมแรงแท้
งวดที่แล้วก็เข้าตัวเดียว
เข้าเข้าไหมแม่
ก็แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
เข้าตัวเดียวเลยแปด
โอ้
แม่วิลาวัน
นี่บ้านเลขบ้านเลขที่อะไรแม่นี่ตอนนี้บ้านเลขที่อะไรนะ
พี่สาวมาโทรใส่ในนี้เลยเนาะ
หก หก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 สอง
หกสองบ่
ครับวันนี้
ทับสอง
มาตามตัวเลข
อะไร ห้า
สองห้าอ๋อ
ครับที่
สองเก้า
หกสองเก้าอ๋อ
สองเก้าอ๋อมันจางนะครับ
ลาวันนะครับ
ครับ
ให้แม่ครูเนาะเป็นคนขอให้เออมันจางแล้วเนาะ
บ้านเลขที่อ่ะ จาง
หกสอง
จางไปเขียน
ใส่ในนี้เลยเนาะ
ทับ อ่าสองเก้า
ถูกของทั้งสองเก้า
หกสองทับสองเก้า
พี่วีคุณกับแม่ครูมาขอครับ
ตัวนี้ให้เลขแม่นมาก แม่นมากนะครับแม่นมาก
แม่นครับแม่นตั้งแต่บ้านเลขบ้านเลขที่นี่เข้าบ่อยแต่ก่อน
ๆ เลย อืมแม่วิลาวัน ผมมาเคยมาถ่ายตั้งแต่ศาลเก่า
ครับตอนนี้ท่านให้โชคลาภได้ซันใหม่
ตอนนี้ศาลใหม่แล้ว
ได้รูปภาพจากช่างศิลป์วาดภาพสวยมาก มีราศีขึ้นเยอะเลยตั้งมีภาพเลย
ครูจะทำยังไงครับ จะจุดจุดธูปบ่หรือว่าจะ
จุดธูป
จะจุดธูปนะครับคุณผู้ชม จุดธูปเสียงทาย
จะขอเลขวันที่หนึ่งแม่รู้จะขอเลขประจำวันก่อน ได้อะไรก็เอาหมด
ได้อะไรก็เอา
ได้อะไรก็เอาเนาะเลข
ครับ
รายวันก็เอารายเดือนก็เอา
อืมเลขขอ
รายวันก็เอา
เลขรายวันก็เอาเลข
รายเดือนก็เอา
รายเดือนก็เอา
รายเดือนรายวัน
แม่ครูกับพี่พี่คุณนะครับ
อืมศาล
อืม
ตำหนักแม่วิลาวันนะครับคุณผู้ชมบ้านเลขที่เข้าบ่อยๆเนาะ
เปลี่ยนเมื่อไรเข้าเมื่อนั้นเลย
ก็เลขที่อะไรนะเนาะ
บ้านเลขที่
ตัวเก่า
เหมือนเหมือนเป็นเลขหกเจ็ดใช่ไหม
ใช่อ๋อใช่ใช่
หกเจ็ดเจ็ดห้าหรือเปล่า
จางหมดแล้วแล้วเลขที่
เวลาวัน
ถ้าเจ็ด
เจ็ดเก้าครับเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าใช่ไหมครับหกเจ็ดทับเจ็ด
เจ็ดเก้า
ไม่ใช่หกสอง
เก้าฮะ
แปด
หกสองทับเจ็ดเอ้ยเจ็ดเก้า
หกสองทับเจ็ดเก้า
หกสองทับสองเก้าเหรอ
อ้าว
โอ้นี่นี่เลข
อ้าว
เออนี่เจอเลขเฉยว่ะสามศูนย์สี่มาจากไงเนี่ย
บ้านเลขที่อะไรนะครับ ผมถามเนี่ย
ถามเจ้าของ
ฮะ
เจ้าของเขาดู
หกสอง
หกสอง
ทับสองเก้า
หกสองทับสองเก้า
หกสองทับสองเก้าอะสรุปให้แล้วนะครับ
หกสองทับสองเก้า
หกสองทับสองเก้า
ไม่มันมันจางแล้วครับมันจาง
จางนะครับหกสองทับสองเก้าอะ
ครับบ้านเลขที่หกสองทับสองเก้าเดี๋ยวมาเรามารอ
รอลุ้นไม่ครูกำลังทำพิธีนะครับอะ
แบบตรงนี้
อัญเชิญแม่วีรวันเข้ามาเข้าร่างบ่นะ
แม่วิรวันเข้าล่างเหรอ
เข้าบ่อย
เข้าบ่อย
เข้ามาแม่จะร้องไห้อย่างเดียวนะ
อืมอะขอให้เข้าเด้อเนาะเพื่อจะได้โชค ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เป็นเป็นการเข้าล่างนะครับ
ครับแล้วแต่ถ้า
แล้วแต่
เพิ่นดีใจเพิ่นเข้าบ่อยเนี่ย
เนาะถ้าดีใจก็จะเข้า
อธิษฐานให้เขาด้วยกันอะไร
มือไม้สั่นแล้วนะ
สาธุ
สาธุสาธุอืมสาธุให้เพื่อนเข้ามาจะน้อยก็ได้เด้อเพื่อมาบอกอะไรลูกหลานช่วงปีใหม่
นี่ไปเช่ามา
ไหน
ไปเช่ามาใหม่
ไปเช่ามา
ได้มาใหม่
อ๋อ
กุมารทอง
เกี่ยวบ่เนี่ย
ชุดเคี้ยวมาใหม่อ๋อ
เขียว
เดี๋ยว
แม่ตะเคียนบอก
สวย
แม่ตะเคียน
แม่วิลาวัน
แม่วีราวันอ๋อ
แม่วิลาวัน
ชุดเขียวสวยมาก
เขียวแม่วิลาวัน
สวยมากเลยเนาะ
มาใหม่
แม่วิลาวันสั่งอยู่เขายังไม่มาส่ง
โอ้สั่งไว้แล้ว อ๋อ
เป็นเป็นองค์ใหญ่ใช่ไหมแม่
ก็อาจจะใหญ่กว่าองค์นี้
อืม
เพราะราคาพันขึ้น
อืม
สวยมากเลยนะครับ
วันนั้นพากันเดินหาชุดหลายร้านดูไม่มี
แม่อัญเชิญให้วีราวันเข้าหน่อยแม่เชิญวิธีทำไงไหมถ้าเชิญ
ไม่รู้เหมือนกันเคยเข้า
อืมเรียก
ทางนี้ถ้ามีพิธีอะไรเขาถึงจะเข้า
ก็ต้องมีวิธีสวดมนต์สวดอะไรนะ
จ้ะเขาถึงจะเข้า
อ๋อแต่แต่เข้าบ่อย
อืม
แต่มางินเข้าหรือเปล่าเนาะ ให้จิตสัมผัสก่อนนะครับ FC เพื่อเข้า
เก้ามาแล้วครับ เลขทูบมาเก้าแล้ว
เก้ามาแล้ว
ครับเก้ามาแล้วอืม
เห็นมันเข้ามา
มาแล้วตัวนะ มาแล้วแม่มาแล้วมีเวลามาแล้วลูกหลานมาดีเด้อแม่เด้อ มาขอโชคลาภ
เวลาวันมาแล้วบ่
มา
ตอนนี้
มาแล้วหาย
แล้วมา
แม่
จับแล้ว
แม่มาแล้ว
ลาวันกำลังมาแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
แม่เข้ามาแล้ว
มาสิงร่างแล้วนะครับผม
แม่เวลาวันเข้ามาแล้ว
มาสิงรางนะครับ
สาธุ สาธุ ขอสามโต้ได้แม่เด้อส่งถ่ายปีเก่าตอนรับปีใหม่นี่ก็ได้เอาเงินไปเลี้ยงลูกหลานเนี่ยมาจากกรุงเทพอืม
แม่ถามดูอยาก
ถามแหน่แม่เอ้ย
อะไรแม่ ลูกหลานมาขอโชคลาภเด้อ
อืม
ยังอยู่บ่แม่ มาคุยกับลูกหลานน้อย
ได้ตัวไหนเนาะครับ
อ่ะ
อยาก
แม่เอ้ยให้แม่หันหน้ามาคุยกับลูกหลานแหน่เนาะ
ครับผม
ว่าได้ตัวใดขอโชคลาภนำ
แม่ลาวันจะมาสิงร่างแล้วนะครับ
เวลาวันข้างล่างมาคุยกับลูกหลานได้นะ
หืมเป็นจั่งใดครับ
อยากได้อะไรอยากได้ชุดสวยๆ ต้องให้สามตัว
อืม
อยากได้อะไรแม่
อยากได้อะไรเนาะคุณแม่
ปีใหม่แล้วเนาะ
ปีใหม่แล้วครับ
ปีใหม่ครับของขวัญปีใหม่ครับ
อืม
ให้ของขวัญปีใหม่ลูกหลานน้อย
ชุดถูกใจบ่เนาะชุดงามๆน่ะ
สวยแล้ว
ชุดเป็นจั่งใดเนาะนี่เนาะ
ไปไหนมา
ฮะ
ฮะ
ไปแล้ว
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 ก็จะมาเมื่อกี้แบบ
FC ดูนะครับนี่เด้อ FC นะครับเลข
สูง นะ
แม่เวลวันเก้า
ให้นี่จะถึงอยู่ว่าเตี้ยด้วยนี่เอาคนสูงๆไปเลย
นี่เอาเจ้าของเจ้าของนั่นแหละเจ้าของต้นไม้ก็เลยเขียนเลย
ที่เขาแหละได้คลิปได้คลิป
เก้าเก้าสองเก้าหรือเก้าสองศูนย์
แม่ครูนะครับกำลังจะ
ก็จะ
FC ดูเก้าสองศูนย์
เขียนตัวเลขบ้านเลขที่ให้ชัดเจน
เขียนตัวเลขบ้านเลขที่ให้ชัดเจนขึ้น
เก้าสองเก้าหรือเก้าสองศูนย์ FC นะครับ
เพราะว่าตัวเลขทูปเมื่อกี้ตรงกับบ้านเลขที่เลยจะได้
ครับ
FC จะเห็น
นะครับอ่าสาธุ
ท่านโอ้พี่อนุญาตนะ
ว่าตรงจริงไหมนะครับคุณผู้ชม
จ้ะเก้าสองศูนย์เก้าสองเก้าบ่
เมื่อกี้เลขทูป
เหมือนเก้าสอง
929 เนาะ
เออนะครับ
ศูนย์เลยเนี่ย
นะครับ มาดูบ้าน.